ภาคเกษตรมีความสำคัญต่อประเทศไทยมาอย่างยาวนาน จากการเริ่มทำการเกษตรเพื่อยังชีพ มีการปฏิรูปและการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมาย ตั้งแต่การสถาปนากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในวันที่ 1 เมษายน 2435 ยุคสมัยแรก สร้าง ระหว่างปี 2435 ถึงปี 2474 ยาวนานถึง 40 ปี ซึ่งเป็นการสร้างรากฐาน เริ่มการปรับปรุงและการจัดตั้งส่วนราชการ เพื่อการขับเคลื่อนประเทศไปสู่การพัฒนาในทุกมิติ โดยในยุคที่ 1 ได้มีการปรับปรุงจากกระทรวงเกษตราธิการ กรมนา เป็นกระทรวงเกษตรพาณิชยการ โดยมีเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี เจิมแสงชูโต เป็นเสนาบดีคนแรกของกระทรวง และพระยาอาหารบริรักษ์พึ่งชูโต เป็นปลัดทูลฉลอง หรือปลัดกระทรวงคนแรก ช่วงเวลา 40 ปีแรกนี้ เป็นการสร้างรากฐานการเกษตร โดยมุ่งเน้นในโครงสร้างพื้นฐาน และการพัฒนาพื้นที่เกษตรกรรม มีการสร้างจุดเริ่มต้นของรากฐานทรัพยากรการเกษตรมากมาย มีการจดทะเบียนจัดตั้งสหกรณ์เป็นครั้งแรก รวมถึงการสำรวจบึงบรเพชรเป็นครั้งแรก และการสร้างเขื่อนพระราม 6นอกจากการสร้างความเข้มแข็งด้านทรัพยากรแล้ว ยังมีการสร้างจุดเริ่มต้นการพัฒนาหน่วยงาน และการบริหารงานด้านเกษตรให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า เปลี่ยนชื่อจากกรมทดน้ำเป็นกรมชลประทาน เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2470 ในยุคที่ 2 เสริม ระหว่างปี 2475 ถึงปี 2504 ตลอดเวลา 30 ปีนี้ เป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลง ทั้งการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง และพัฒนาระบบบริหารงานต่างๆ และจากเศรษฐกิจสังคมโลกหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นที่มาของนโยบายสำคัญมากมาย เพื่อให้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว มีการจัดตั้งหน่วยงานระดับกรมขึ้น เพื่อปฏิบัติงานและส่งเสริมด้านการเกษตรเฉพาะทางหลายหน่วย และในปี 2505 เปลี่ยนชื่อจากกระทรวงเกษตร เป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยมีพลเอกสุรจิต จารุเสนี ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการ และหม่อมราชวงศ์จักรทองทองใหญ่ ดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวง จากการเปลี่ยนแปลงจากรอบด้าน ส่งผลให้งานสำคัญด้านการเกษตรขับเคลื่อนไปอย่างรวดเร็ว มีโครงการสำคัญเกิดขึ้นมากมาย และดำเนินไปพร้อมกับงานความรู้เชิงวิชาการ มีการจัดทำระเบียบปฏิบัติและออกกฎหมายต่างๆ เพื่อเสริมกำลังให้ระบบการเกษตรของประเทศเกิดการพัฒนาอย่างมีทิศทาง เข้าสู่ยุคที่ 3 เติม ในช่วงปี 2505 ถึงปี 2539 เป็นเวลากว่า 35 ปี ซึ่งเป็นยุคแห่งการเปิดรับ การปรับตัวให้เข้ากับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ยุคนี้จึงเป็นการเติมเต็มศักยภาพการพัฒนา และการผลิตภายในประเทศให้มีความเข้มแข็งยิ่งขึ้น มีการจัดตั้งหน่วยงานภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อให้เกิดผลดีในการส่งเสริม และให้บริการด้านการเกษตรครอบคลุมทุกสาขา ถือเป็นการพัฒนาศักยภาพครั้งสำคัญ ในการเติมความสมบูรณ์ในการบริหารงานเกษตรและสหกรณ์ให้กว้างขวางครอบคลุมทั่วประเทศ รวมถึงการออกกฎหมายสำคัญเพื่อเร่งรัดการใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์และมีความถูกต้อง แรงขับเคลื่อนสำคัญในการเติมเต็มการพัฒนาศักยภาพ คือโครงการพระราชดำริที่ครอบคลุมทุกสาขาการเกษตร ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับทุกภาคส่วนดำเนินการอย่างเข้มแข็งเพื่อประโยชน์ของเกษตรกรและประชาชนตามพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ในยุคที่ 4 รัก ระหว่างปี 2540 ถึงปี 2565 เป็นช่วงเวลา 25 ปี เป็นยุคแห่งการขับเคลื่อนการพัฒนา โดยการสร้างความเข้มแข็งให้กับการเกษตรและภาคเกษตร มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้อย่างเหมาะสม และขับเคลื่อนนโยบายตลาดนำการผลิต การดำเนินงานด้านการเกษตรในยุคนี้ มีความโดดเด่นในการบูรณาการในทุกมิติ ทั้งเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม แผนการดำเนินงานโครงสร้างการปรับโครงสร้าง และระบบการผลิตการเกษตร ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอ ส่งผลสู่ความสำเร็จอย่างชัดเจน ในการขับเคลื่อนการปรับโครงสร้างภาคเกษตร เพื่อรักษาความเป็นแหล่งผลิตอาหารที่สำคัญ และมีคุณภาพของโลก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ความสำคัญกับการผลิตสินค้าเกษตร และอาหารที่มีคุณภาพ มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคตามมาตรฐานสากล และมุ่งมั่นที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชากรไทย ควบคู่ไปกับการรักษาทรัพยากรการผลิต ให้มีความยั่งยืนเพื่อคนรุ่นต่อไป กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำหนดนโยบายเฉพาะที่มีเป้าหมายสำคัญในการพัฒนาบุคลากรทางการเกษตร รวมถึงเกษตรกรและเจ้าหน้าที่ ให้เกษตรกรไทยเป็น Smart Farmer โดยมี Smart Officer เป็นเพื่อนคู่คิด เพราะภาคเกษตรนั้นไม่ได้มีความสำคัญเพียงแค่ประเทศไทย แต่สำคัญในระดับโลก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงไม่เคยหยุดพัฒนาศักยภาพภาคเกษตรของประเทศไทย ตลอดเวลายาวนาน 130 ปี ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้